อ้อยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม 7 บาปกันอย่างเช่นเคยนะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับห่างหายไปนานกับคลิป PVP นะครับสำหรับในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีที่ผมจะได้เอาน้อง2ตัวฮอกจังกับ Oslo นะครับมา PVP ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมบอกเลยว่าทั้ง2ตัวนี้เนี่ยเก่งมากๆนะครับทั้ง2โหมดเลยทั้งโหมดสามัญแล้วก็โหมดชั้นสูงด้วยแต่อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าทั้ง2ตัวนี้โอกาสออกมันยากมากๆครับสำหรับจุดเด่นของฮอกกับ Oslo นะครับคืออะไรนะครับอย่างแรกเลยก็คือ passive สูบพลังครับเพิ่มเกจท่าไม้ตายของตัวเองตามจำนวนเกจไม้ตายของศัตรูที่ฮอกกับ Oslo ทำให้ลดลงนะครับซึ่ง passive ของน้องเนี่ยก็จะมา combo กับท่า2ท่านี้นะหินกลิ้งวิ่งปะทะครับเพราะว่าที่ rank 2กับ rank 3เนี่ยจะโจมตีศัตรูแบบหมู่และลดเกจไม้ตายนะครับ rank 2 1 จุด rank 3ถึง 3 จุดเลยครับส่วน skill แรกของน้องฮอกกับ Oslo นะครับท่านี้ผมบอกเลยว่าอ่านทีแรกหลายๆคนเนี่ยอาจจะบอกว่ามันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะแต่หลังจากที่ได้ลองใช้จริงครับท่านี้เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในท่าหากินเลยครับท่านี้จะสามารถสร้าง damage ให้กับศัตรู1เป้าหมายนะครับแล้วก็จะสามารถลดพลังโจมตีได้ถึง 30% เลยครับที่ rank 1นะมันลดพลังโจมตีไม่ใช่ลดค่าพลังที่เกี่ยวข้องกับพลังโจมตีนะครับพูดง่ายๆก็คือลดแค่ attack เท่านั้นนะครับพวกอัตรา crit damage พวกนี้เนี่ยไม่ถูกลดลงไปด้วยนะตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อเสียครับแต่ข้อดีก็คือมันลดพลังโจมตีค่อนข้างเยอะครับดูครับที่ rank 2เนี่ยลดถึง 40% แล้วก็อยู่ถึง2 turn นะแล้วก็ rank 3ลดลงถึง 60% และสามารถอยู่ได้นานถึง3 turn เลยครับและสุดท้ายครับท่าไม้ตายบุกจู่โจมอีกครั้งสำหรับท่านี้นะครับของน้องฮอกกับ Oslo เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจุดเด่นเลยก็ว่าได้เพราะว่าความสามารถพิเศษของท่านี้มีแค่อัศวินตัวนี้ตัวเดียวที่มีก็คือความสามารถกักกันครับซึ่งท่าไม้ตายของน้องฮอกกับ Oslo นะครับถ้าเกิดเราใช้กับศัตรูที่เกิน2คนขึ้นไปนะครับจะทำให้ตัวละครที่โดนเป็นเป้าหมายเนี่ยถูกสถานะกักกันเป็นระยะเวลาถึง1 turn ด้วยกันครับสถานะกักกันก็คือเราจะสร้าง damage ใส่ศัตรูที่เป็นเป้าหมายนะครับแล้วก็ทำการ warp เป้าหมายไปอีก1มิติครับและอีก1 turn ข้างหน้าถึงจะกลับมานะซึ่งในระหว่างที่ถูก warp ไปเนี่ยแน่นอนว่าการ์ดตัวละครที่ถูกกักกันจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับนอกจากนั้นการ์ด skill จากใช้ได้3ครั้งเนี่ยก็จะเหลือ2ครั้งด้วยนะถือว่าเป็นท่าที่ปวดมากๆครับและที่สำคัญท่าไม้ตายของฮอกกับ Oslo นะครับถ้าเรา up ถึงขั้น6ได้นะกักกันเนี่ยมันจะอยู่นานขึ้นเป็น2 turn ครับซึ่งไอ้2 turn เนี่ยผมบอกเลยนะว่ามันโกงมากๆครับถ้าเกิดเราทำได้นะก็สำหรับวันนี้นะครับเรายังทำไม่ได้ไม่เป็นไรนะเพราะกักกัน1 turn เนี่ยผมคิดว่ามันก็ค่อนข้างดีมากๆอยู่แล้วนะโอเคก็ไปลองกันเลยดีกว่าครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาลองในโหมดสามัญให้กับเพื่อนๆดูกันนะครับซึ่งหลังจากที่ผมลองเล่นนะผมคิดว่าทีมเนี่ยเหมาะกับน้องที่สุดแล้วครับฮอกกับ Oslo นะครับเคียวโกเทอร์แดงแล้วก็เมอร์ลินเขียว support ครับเคียวที่ผมเลือกร่วมทีมมานะครับเพราะว่าอย่างแรกเลยคือช่วยเร่ง damage ของทีมได้เป็นอย่างดีนะครับอย่างที่2คือเอกลักษณ์ของเคียวครับจะทำให้ศัตรูติดเผาไหม้ทุก turn นะครับ2อันซึ่งศัตรูที่โดนติดเผาไหม้เนี่ยจะลด damage ที่สร้างได้ลง 5% ต่อเผาไหม้1อันที่ติดอยู่ด้วยนะเพราะฉะนั้นเวลาเคียวมา combo กับฮอกจังถ้าลด damage นะครับผมบอกเลยว่า มันช่วยได้เยอะมากๆเลยครับ ส่วนโกเทอร์เนี่ยก็เอามาเล่นการ์ดกับห้ามศัตรูโจมตี แล้วก็เมอร์ลินเนี่ยเอามาเล่นเกตไม้ตายนะครับสำหรับอาหารที่กินนะครับของเซตนี้เนี่ยผมจะกินเป็นอาหารโจมตีไปเลยครับ ปัจจุบันดาวม่วงที่ผมปลดนะครับเคียวโกเทอร์แดงแล้วก็เมอร์ลินเนี่ยผมปลดครบหมดแล้ว4อันนะครับ แต่น้องฮอกกับ Oslo เนี่ยปัจจุบัน ulti อยู่แค่ขั้น3นะ เพราะฉะนั้นผมปลดได้แค่3ดาวครับ ส่วนตัวละคร support เนี่ยรู้สึกว่าผมปลดไปแค่ King กับอลิซาเบธ2ดาวม่วงมั้ง ตัวละครตัวอื่นยังไม่ได้ปลดนะครับ โอเคครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลองทีมนี้กันเลยดีกว่า ไปครับ 3 2 1 go โอเคค่าพลังศัตรูได้เริ่มก่อนนะครับ เอาจริงศัตรูได้เริ่มก่อนเนี่ยเราค่อนข้างเสียเปรียบนะ เพราะทีมดัตลอดเวนกับอลิซาเบธเนี่ยเขาจะสามารถ set up ได้นะครับ
悪夢と冷めることはできない。
今度こそケリをつける。
ดูครับโคตรแรงนะ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมอัพการ์ดฮอกจังไปก่อนนะ แล้วก็รวมโกเทอร์ไว้ครับ ส่วนอีกใบเนี่ยผมใช้เคียวต่อยไปนะ มา
悪夢と冷めることはできない。
ต้องบอกว่าโกเทอร์เขียวนี้น่ารำคาญมากนะครับ ถ้าเกิดเราได้เริ่มหลังเนี่ย โหเคียว เจ็บมากๆครับ เคียวนี่มีโอกาสบินสูงมากนะ เดี๋ยวผมลดเกรดไม้ตายนะครับ แล้วก็ใช้โกเทอร์ห้ามตีทิ้งไว้ ส่วนอีกใบนึงเนี่ยผมใช้เคียวต่อยไปก่อนนะ มา
これでどうだ。
โอเคครับ damage ดีอยู่นะ แล้วก็ได้ heal กลับขึ้นมาหน่อยหนึ่งด้วยครับ
インベージョンアロー。
諦めるのはまだ早いです。
Stun โอเค stun โกเทอร์นะ ได้อยู่ครับแบบนี้ ก็เดี๋ยวผมใช้เคียวต่อยไปนะ แล้วก็ดูดเกตแล้วใช้หมูฮอกนะครับ ซ้ำอีกทีหนึ่งมา โอเค น่าจะตายพอดีครับลอดเวน
よっしゃ行こうぜ。
โอเค เรียบร้อยครับ เจอทีมที่มากับอลิซาเบธนางฟ้าเนี่ย เราต้องคำนวณ <laughs> damage ให้ดีนะ ถ้ากะผิดนี่โอกาสตายสูงมากครับ
悪夢と冷めることはできない。
นี่เขาจะ ห้ามเราไม้ตายรัวๆนะ ไม่เป็นไรครับ
諦めるのはまだ早いです。
โกเทอร์โดนอีกแล้ว ผมเก็บโกเทอร์เลยแล้วกัน คิดว่าน่าจะเก็บได้นะครับ แล้วก็ใช้หมูฮอกอีกหนึ่งใบซ้ำไปเลย มา โอเค เรียบร้อยครับ อีกหนึ่งศพ
諦めるのはまだ早いです。
stun รัวๆนี่น่ารำคาญมากเลยครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมใช้เคียวเนี่ยแหละ มา ต่อยเป็น Merlin แล้วกันครับ Merlin เขาถึกมากว่ะ โอเคเมื่อกี้มันถึกเพราะมีเกาะนะ
どうしてどうして。
これは警告だ。はあ？
โอเคครับถึงคราว Oslo ได้โชว์ฝีมือแล้วครับมา กินไปเลยครับ แล้วก็ใช้พี่เคียวอีกหนึ่งใบแล้วกัน ห้ามตีไปด้วยครับ ถ้าน้องน่ารักมากเลยนะ เรียบร้อยครับนี่นะศัตรูติดสถานะกักกันนะครับ
これでどうだ。
สำหรับเลือดดำแบบนี้ออกมาก็ตายเลยนะเรียบร้อยครับ Merlin ก็เหลือเพียงแค่อลิสนางฟ้าตัวเดียวนะครับก็มาปิดเกมเลยดีกว่า ถึกมากครับ โกเทอร์ปิดเกม เรียบร้อย
バイバーイ。
โอเคครับก็มา fight ที่2นะครับคราวนี้เราได้เริ่มก่อนแล้วนะแน่นอนว่าเจอทีม meta แบบเดิมนะครับแต่ว่าเปลี่ยนเป็นโกเทอร์แดงแทนนะ rush ulti เลยนะครับมาพี่เคียวของเรา โอเคไม่ติดคีย์ครับ ผมว่าผมเก็บลอสเวนไปเลยดีกว่าครับ ดีไหมน่าจะดีนะมา แล้วก็ใช้โกเทอร์ครับ ห้ามตีทิ้งไว้นะ ไม่ตายใช่ไหมโอเคไม่ตายครับแบบนี้แหละดีนะปิ่มๆครับ
これでどうだ。
เรียบร้อยบอกเลยตาหน้าไม่รอดครับ
インベージョンアロー。
諦めるのはまだ早いです。
Stun ขั้น3โอเคไม่เป็นไรครับ stun ใส่โกเทอร์นะการ์ดเราโกเทอร์เต็มมือซะด้วยตีหมู่ไปก่อนนะเผื่อตายแล้วก็ใช้ฮอกซ้ำนะครับอีกใบหนึ่งเนี่ย ใช้ฮอกไปเลยแล้วกันมา เผื่อไม่ตายนะครับถ้าไม่ตายเราน่าจะเงิบนะ โอเคไม่ตายจริงด้วย โอเคครับเรียบร้อยต้องซ้ำนะโดนไฟไหม้หัวขนาดนี้ผมคิดว่า damage น่าจะลดไปเยอะนะครับเท่าไหร่เนี่ย2 4 6 8 40% นะครับ
どうしてどうして。
กลับมาเต็มอีกครั้งครับแต่ลอสเวนเจ้าปัญหาเราไปแล้วนะ
映像キャッチボール第一形態。
เท่าไหร่ โอเคไม่แรงมากครับแต่ต้องเก็บเกรดกันใหม่หมดเลยนะก็เดี๋ยวผมรวมโกเทอร์ไว้ก่อนนะ แล้วก็ ขยับดีกว่า รอบหน้าจะได้ ulti นะครับ มา ตอนนี้เราไม่ควรทำอะไรมากนะเพราะว่ามันมีสะท้อนอีก2 turn นะครับ โอเค ผม buff การ์ดทิ้งไว้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ ulti ไปเลยครับ มาลองดูแล้วก็ห้ามตี
インベージョンアロー。
ถ้าจะตายมันก็ต้องตายกดเถอะ
霊装シャスティフォル第一形態。
เอื้อ <laughs> เรียบร้อยโอ้เอาจริงโคตรแรงครับ ไม่เป็นไรถือว่าศัตรูก็ reset เกจไม้ตายไปในตัวด้วยนะ
インベージョンアロー。
諦めるのはまだ早いです。
Stun โอเคพี่เคียว แล้วการ์ดเรามีแต่พี่เคียวด้วย ก็เดี๋ยวใช้ฮอกจังดูดเกจไปเลยนะ แล้วก็ ตีป่าไว้แล้วกันครับ มา ส่วนอีกใบนึงเนี่ยเดี๋ยว ใช้เคียวเคลียร์ไปก่อนนะ
頑張ろうぜ。よっしゃ行こうぜ。
โอเค
インベージョンアロー。
行きます。
อิกิมัสเท่าไหร่โอ้โหเร็วบืนแป้งนะครับโคตรเบา
諦めるのはまだ早いです。
เพราะว่าติด debuff นะเอาจริงๆมา ส่งป่าเข้านอนกันครับ เรียบร้อยป่าเรา
これでどうだ。
โอเคห้ามตีหนึ่ง ก็มาปิดเกมกันเลยดีกว่าครับมา เราต้องให้ฮอกจังเราปิดเกมนะ
見せてやる。
ฮอกกับ Oslo ลุย เรียบร้อย 96,000 ครับโคตรแรง โอเคครับก็มาตาสุดท้ายของวันนี้นะครับคราวนี้เราไม่เจออลิสนางฟ้าแล้วนะรวมโกเทอร์นะครับแล้วก็ buff ไปเลยกับห้ามตีทิ้งไว้แล้วกันมา
インベージョンアロー。これでどうだ。
โอเคครับ
インベージョンアロー。
はい、フォシライゼーション。
เดี๋ยวผมใช้หมูดูดเกตนะแล้วก็ รวมเคียวครับลอดเวย์เลยแล้วกันคิดว่าน่าจะเก็บได้นะมา ถ้าเกิดไม่ได้นี่บอกเลยครับงานหยาบนะ เฮ้ย โอเคเรียบร้อยครับลอดเวน ได้อันติ3ตัวติดนะ บอกเลยว่าตานี้นี่ไม่น่าแพ้นะครับ
これでどうだ。
霊装シャスティフォル第8形態パレンガーデン。
เรียบร้อยครับเขาไม่มีแก้นะก็มาปิดเกมเลยดีกว่าไม่รู้ว่าปิดได้หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ได้นี่ก็อีกหนึ่งตาครับ
見せてやる。
เรียบร้อยไปหนึ่ง ตัวที่สอง โอเค โอ้โห ไม่ตายเลยครับ คิงถึงนะ Merlin ก็เกือบครับ บอกเลยรอบหน้าปิดเกมแน่นอนนะ 100% ก็มาครับ ปิดเกมกับพี่หมู ของเรา เฮ้ย เป๊ะเดี๋ยว ตายตั้งแต่เคียวเลยครับ
本物の炎を見せてやる。
โอเค ได้ขึ้นปกทุกคนนะ คนละตาครับ ก็สำหรับคลิป PVP ในวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวละคร Hawk กับ Oslo นะครับ ถ้าเกิดใครมีอยู่แล้วยังไม่ได้ปั้นนะครับ หลังจากเห็นคลิปนี้เนี่ยก็อาจจะได้แนวทางเอาไปจัดทีมนะสำหรับตอนนี้นะครับต้องบอกว่าตัวละครสาย CC สายสถานะผิดปกติ debuff ต่างๆเนี่ยเอามาเล่นได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะ meta ปัจจุบันนะครับอย่างดัตลอดเวนอลิสนางฟ้ากับโกเทอร์นะครับต้องบอกว่าทีมนี้เนี่ยจุดอ่อนของเขาคือเขาไม่มีตัวแก้สถานะนะ ฉะนั้นถ้าเกิดเรามี debuff หนักๆนะครับผมคิดว่าเป็นทางที่จะชนะทีม meta ทีมนี้เลยครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อยากจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกด like Subscribe คอมเมนต์มาให้กำลังใจก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรวมไปถึงผู้สนับสนุน YouTube Membership DaNe Channel ทุกคนด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ